เอาเด้อครับเออ บัดนี้สิได้ทำพิธี บายศรีสู่ขวัญเข้าเด้อ พี่น้องกะเข้ามาตุ้มมาโฮมกันนะครับ กราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระรัตนากรวิสุทธิ์ รองเจ้าคณะจังหวัดสกลนครเจ้าวาดวัดทุ่งเมืองอากาศ พระเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูง เรียนท่านดวงดีเพิดแก้วนายกเทศมนตรีตำบลอากาศ ท่านสัปปบุรุษพุทธบริษัททุกทุกท่าน ปรารภเหตุแห่งประเพณีบุญเดือนอ้ายไหว้พระธาตุเมืองอากาศบุญมหาชาติบุญประทายข้าวเปลือกและ ประเพณีบุญตูบ วันนี้เป็นวันที่สี่ของงาน ในตอนกลางวันก็มีการเปิดรับบริจาคจตุปัจจัย รับต้นกันและ ข้าวเปลือกตลอดทั้งวัน และในวันนี้หลังจากที่เราได้สวดมนต์ทำวัดเสร็จ ก็ จัดให้มีพิธีสู่ขวัญข้าว บุญคุณลาน พระธาตุหลวงข้าว บัดนี้ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลแล้วกระผม จะได้ประกอบพิธีสู่ขวัญข้าว หากผิดพลาดประการใดกระผมกราบขอประทานอภัยพ่อแม่ครูบาอาจารย์นักปราชญ์ราชบัณฑิตมาณโอกาสนี้กระผม อิมินาสการเรนา ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนาตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนา ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ครับเรียนเชิญท่านดวงดีเพิดแก้วนายกเทศมนตรีตำบลอากาศ ได้จุดเทียน บนพานบายศรีนะครับกับเรียนเชิญครับ ครับสอง สุนันโตพนโต เยเทวา สังฆาสมาคตานุลาเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ภายบนมีอินทาธิปาติราชเจ้าเป็นเขาเป็นประธานกับทางโสลสะพงตนทะลงวิมานหรือเดช พระอาทิตย์เจ้าตนวิเศษใส่แสงพระจันทร์จรแยงผลพงตนลัดสมีหงเวหา พระลาโหอาสุรินทา ตนมืดฟ้ามงมืดหนาทั่วเวหนตนทะลงวิมานภาษา ในอากาศกับทางเท้าจตุโลกบาลสถิตในวิมานทั้งสี่คือพญาทัตตาลัทธา พญาวิรุฬหาพญาวิรูปคาพญากุเวลุลาชเจ้าเป็นเขาเป็นเงาแก่เทพยดาทั้งหลาย อันใหญ่ยังอยู่ทุกผู้ภาสตาบัวละพันจึงพร้อมกันมา ถวายบาททั้งพญานาคราชเฟื่อนฟังนาทีหลวง ปวงกุมพันและลิงลำทวนพร้อมพำจักคูวิญญาณตนทะลงวิมานเยี่ยมพอ กับทั้งพญายมราชเจ้าหอดาดี นางธรณีนอนแนบนำทวนทุกธรรมนางน้อยเมขลาอันนักษาในมนุษย์สุดแห่งห้องเมืองคนในวังวนและยานน้ำทุกเทือนธรรมหินผา ในภายนายานกวงขวงเขตพื้นแผ่นปฐพีโปคลณีและยอมยา ทุกแหล่งลามหาไมนิโคตโพสี ทั้งเจดีย์แก้วกู ตนสถิตอยู่ในประเทศลาดสานธานีในเมืองจันทบุรีลานสางหลวงกวงและหลวงฮีไตลีผี เหนือ
โอ้ยกันได้
พระใดพระดังกำไฟใสกรุงศรีอโยธยา กำไฟขวแดนแก้วเป็นเขตตนอยู่ในประเทศห้องอาณาเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ตนหักษายังพระธาตุพนมบรมเจดีย์สี่สถานหลวงเป็นเขา เทพยดาเจ้า ตนหักษายังจตุปทาพระบาทผู้นำลอดาดน้องหานหลวงกับพังปวงเทพดาตนหักษา พระธาตุเมืองอากาศของเฮาเทพยดาเจ้าทั้งหลายตนทักษาในขอบเขตคันธสีมาคอนเชิญเทพยดาเจ้าทั้งหลาย จงเสด็จลีลาลงมาผสมชมนุมกันณสถานที่นี้เพื่อฟังคำฝูงข้าทั้งหลายจะกล่าวทุกตนทุกองค์ก็ข้าเถินสพเพเทวา สากจังอาราธนังกะโล มา สักเขกาเมจารูเปคิริสิคารตเตจันตลิเค วิมาเน ทีเประเทจคาเมตรุวนาคาเนเคหวัตุมิเขตเต ภูมิมาจายันตุเทวาชละทละวิสเม ยักขะคันทัพนา คา ติทันตาสันติเกยังโมนิวรวจนังสาทโวเมสุนันโต อายาจนะกาโล
เอาเข้ามาเข้ามาเตรียมต้นทุกคน
อายัมภทันตา อายาจนะกาโล อายัมภทันตา
เอาเอา พอพอทุกคน
อายา จนะกา โล
เออ
อายัมภทันตา
เออนายกมาพร้อม
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ทำบุญบุญนำ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
จ้างคนมันบ่แล้ว
ภะคะวะโต
เที่ยวมา
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
น้ำญาติน้ำอย่างมาเด้อพี่น้อง
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ของ น้อยใจ
สี
เอามาไว้เบื้องหน้าโบสถ์
สีมือนี้แม่นมือสันวันดีแม่นวันโชคสุขเสาโยกเดชมงคล
ทำงานเราซื้อๆกับ
อันเป็นผลสมประโยชน์โอดมโชคว่าย่ำดีฝูงขาทั้งหลายจึงพร้อมกันมาทำพิธีสู่ขวัญล้านและขวัญเขาสู่ขวัญเหล่าและขวัญเยี่ยบ่ให้เสียประเพณีเก่าจึงได้นิมนต์พระสังฆเจ้ามีศีลมีธรรมเพื่อกุศลมหากรรมการฉลองสมโภชพระธาตุหลวงเขาอันจักได้สำเร็จประโยชน์แก่เจ้าบุญญาสมภาร
ตลอดบารมีไปเอาซ้ำมามาน้ำกันเอาเบิด เอาพี่น้องมามามาเฮาก็ถวายพร้อมกันเด้อ
จึงได้สู่ขวัญล้านอันใหญ่กว้างเทียมดังล้านพระเกศแก้วจุฬามณี คือดังล้านพระศรีมหาโพธิ์อันใดสำเร็จประโยชน์แก่พระโพธิญาณเป็นรมณียสถานอันวิเศษเทียมดังล้านบอนพระเจ้าตัดเขตแทบฟังน้ำอโนมา
เรากำลังในเมืองพะเยาบ่ โอ้ เออ
คือดังล้านที่พระองค์ตรัสเทศนาธรรมจักกัปปวัตตนสู
บ้านนำเทิงกะลาวแล้ว
ตร
เออ
เป็นดังล้านบอนพระเจ้าประสูติในสวนลุมพินีเป็นดังล้านพระเจดีย์ยอดสิงกุตราชเป็นที่บรรจุอุรังคธาตุแห่งพระศาสดา คือลานบอนพระสงฆ์ทำสังฆายนาทำวินัยขังกรเปรียบดังลานบอนพระพุทธเจ้าเข้าสู่พระนิพพานเป็นที่มูทนาสาธุการแห่งเทวาทุกหมู่ลานนี้เป็นอูเขาแห่งพระสังฆเจ้าและทวยชน
ทางการ หลายคนไปแล้วก็ขอเชิญคนงานมาเสียงเด้อ ศึกษาเด้อ
เป็นที่บำเพ็ญกุศลแก่มวลฝูงขา
เฮียนเฮา
จึงได้พร้อมกันตัดเสื้อผ้าและเครื่องไทยทานทั้งข้าวหวานและเมียงมากทวนทุกภาคเครื่องบูชาทั้งเหล่ายา
อันให้เฮียนเฮาแหลมันเป็นวง เป็นฝ่าย
หมูเห็ดเป็ดไก่ตามแต่ได้จัดอันเป็นเครื่องสังเวยว่าไม่
สภามหาไทยพ่อเรา พอคุณหนุ่ยจะไปพุ่นกะยาเพื่อนเฮาเฮียนอยู่นี่
ควรเอ งเอ้ยขวัญล้านและขวัญเข่าให้พร้อมกันมาเต่าจุนพูนเต็มสถานเพื่อจักได้กินทานทำบุญตักบาตรแล้วสิได้หยาดน้ำถึงแม่ธรณี
อยู่มหาไทย
อย่าได้มีคำกินแหนงขมเขียดอย่าอยู่ซาวันนี้ให้ด่วนมา ให้เจ้ามาหุ้มเขาในลานเกียงไว้หอยเขาหักตีฟาดเขาหัวเจ้ากะยาเทือน เอ้อย่าได้เบื่อนขมคอยในมโนคึดเครียดว่าเขาเบียดบังเจ้าเอาค้อนดอกฟาดตี เอ้อย่าได้ตกใจยานสถานนี้ลี
เอาตั้งใจพนมมือ
สอน ขอให้หิวหีบหอนขึ้นถอนเที่ยวพลันละ
เอาพนมมือ
ชินเจ้าขึ้นมาเต่าทันยา
ตั้งนะโมพร้อมกันสามจบ
คุมใหญ่ขอจงมาต่อมตุ่มกองเขาใหญ่สู
ภะคะวะโต
ง เอแม่นว่าทำปีหน้าสิบสองว่าอย่าได้ขาดขั้นแม่นปีหน้าพ้นสาวหาอย่าได้ค่าขอให้ทั้งยาเขาไหลมาคือน้ำทาคือดังฝนหาแก้วลิ้นเลื่อยบ่ขาดสาย ว่าไม่เยอะกว่านี้ โอ้ ทั้งเขาเจ้าและเขาเหนียวอย่าได้เลี้ยวไปทางอื่นเจ้าอย่าตื่นไปใส่อย่าไปไกลจากตา เจ้าอย่าว่าคนมายีเจ้าอย่าตีคนมาเหยียบเจ้าอย่าเปรียบเป็นดินดอนคนหลอนซ้อนบ่อึดอยากคนเหลือหลากในโลกาเชิญเจ้ามาอยู่ในเราคนกินข้าวโภชนาแม่นมีพลากะบ่แล้วแม่นมีแก้วกะบ่เอา ขันมาเศร้าซองซออ่อนซ้อนนอโภชนังกินอีหยังบ่ทอเจ้าบ่ทอเขาขาวขาวใหญ่เป็นสาวและเป็นบ่าวเขาบอกเก่ากันมาเขาอยู่นาเอาใส่เราเขาเอาเจ้า มานอนเฮือนเป็นปีเดือนได้เลี้ยงลูกเอาเขาโปกหอดเขาปัดล้าน เป็นข้าวสารอยู่ในตาเอามามาหนึ่งหวดไล่สองหอมห้องห้องอื่นเอา จังเอาเจ้าเลี้ยงพระเถระจังเอามาทำบุญตักบาตรเอบ่ได้ขาดพระตถาคตามีปัญญาคนใดกินเขาคนของเจ้าเหลือแผ่นพระสุธาเหลือทาลาสมุทรแม่น้ำคนโทกรรมจึงแข็งแรงคนมีแห้งกินเขาท่านบอกของอยู่นอกบ่แม่นของคนเฮา เขากะเอาหมูหมาเป็ดไก่เอาใส่ห้ำแกบห้อยดินสัตว์เก็บกินตามมีตามเกิดแสนประเสริฐกว่าสิ่งทั้งปวงย่ำเป็นห่วงเขาเก็บเกี่ยวย่ำเจ้าเหี่ยวเป็นเฟืองใบเหลืองเอามาเถียงมัดได้บ่แตกบ่ได้แจกไปใส่มาใส่ คือดังใจมุงเฮือนกะได้เถียงหลังใหญ่มุงเฟืองเกินหนา อยู่เถียงหน้าใส่บ่ขาดบ่ประมาทคุณโภชนังเอามาวางใส่เหล้าเต็มอังจังได้นั่งว่าโมมามุนมา ว่ามาเยอะกวนเอ้ย ขวัญเจ้านอนอยู่ทงน้ำเขียดจานาขวัญบ่มาไปน้ำเขียดโมยาเอาโอน้ำโมปูทาม นางเขาเจ้าทางนางเขาเหนียวก้อยมาสามมือนี้วันนี้ ว่ามาเยอะกวนเอ้ยต้นบอกเขียวเขากำต้นตำตำนั่นแม่นเขาดององอนั่นแม่นเขางวงสร้างดำสับวางนั่นแม่นเขามันโป งามปูลูนั่นแม่นเขาใหญ่ดำเขาดำใส่หน้าทำเพิ่นเกินเพิ่นงามดำหล่อห้องห่วงเพิ่นกองเป็นพวง ว่ามาเยอะกวนเอ้
เป็นต้นไป
ขวัญเจ้านอนอยู่ทงน้ำหูนอนน้ำปูน้ำจีลอชื่นหน่อยนอมาอยู่ช่างเชิญคำนางมาอยู่เราเจ้าอย่าเศร้าเสียสี ว่ามาเยอะควันเอ้
เป็นปัจจัยสีมาเทพยดาเจ้าทั้งหลาย
ยเจ้า
ในหมู่โลกธาตุจักรวาล
สมอยู่ให้ขวัญเจ้าใหญ่เข้าป่าแข็งอย่าไปเสียงน้ำมูอย่าไปอยู่น้ำป่าอย่าอยู่หน้าแดดฮ้อน
เป็นสัตตาสถิต สีโคเจ้าเทวาสถิตสีมานิพาน มาทำความสะอาดมาเปิดเป็นสิ่งทำความสะอาดในด้วย
ให้เจ้าย้อนโง่มา วิดปากป่าให้เจ้ามาไว้วังอย่าอยู่ห้องหน้าถ้ำ
เป็นปัจจัยเทพเทพเจ้าเทวดา
ให้เจ้าตามมาอยู่มารวมหมู่น้ำกันแล
ที่มีจิต เจ้าทั้งหลาย
บ่าไม่
หลาย
ควรเอ้
เมื่อตั้งทรัพย์สัมภเวสีทั้งหลายเทวิญญาณต้องไปเป็น
ยขวัญเจ้าไปทางกำดินดำดอกน้ำกำ
อันเทพได้สถิตเสวย ขอ
ขวัญเจ้าน้ำหมูมากุลาผลในเต้ามา
เมื่อได้
นะ ว่าไม่เยอะขวัญเอ้
แล้วจึง โปรดพระ เทนะ
ยนกกระจีบเขาสีตอดพวกนกขอดสีคาบนี้
เป็น
ถึงเดือนปีเจ้า
หลวง
เอาออกจากเราสีเอาเจ้าวานนาทามเจ้าสีงามกว่าเก่าเอาไปไว้นาเราดงดอนคนอ่อนซ้อนต้นกองเอาไปใส่นาห้องและนาทามคนก็ตามเก็บมาจนเกลี้ยงให้เจ้าได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานได้กินท่านสืบต่อได้สั่งต่อศาสนาให้เจ้ามามือนี้วันนี้ ว่ามาเยอะควันเอ้
ปริปุเรนติ
ยมาอยู่ในช่างมาอยู่ทางเล่าใหญ่เบิ่งข้างไก่สุดแล้วงามหลายข้างไก่ไหวตัวลายคงนงข้างมันกงคือเกี่ยวเหล็กแหลมตาเฮาเนียมฝนดีปีนาหมอสวดว่าพามสวดขวัญมาเป็นราคาข้าวเหนียวข้าวเจ้าจังบอกกล่าวอุอะมุนมาโภชนาพิชาคามังสารทุ อี ในตอนนี้ บัณฑิตพราหมณ์สิได้อวยพรนั้นประเสริฐให้แก่มวลหมู่เจ้าที่มาเข้าห่วมพิธี นาเอพามจักไหวพรให้พระพรชัยทั้งสี่อายุนั้นขอให้ยืนยาวมันพันวัดสาเป็นขนาดสักกะลาดลวงเขาให้ถึงเท่าดอกหอดพันยาได้อายุสั้นตกต่ำขันดำหมองให้เจ้าของกายอยู่ไปได้หลายหอย ง นะอย่ามีถอยอย่ามีลามรณะแต่ยังสาวยังหนุ่มให้เจ้าได้ตอมตัวมลุงป้าแม่ยายนะวันนั้นขอให้สีสันเหลื่อมดอกคือท้องทั้งแทงคือหินแปลงขันแต่งไว้ขันใส่เหลื่อมอยู่บ่เศร้า แม่นสิแก่และเท่าอย่าได้มนมองสีทั้งกายให้สดใสกระดังท้องท่าเต็มไปผู้แนมดูแล้วให้ลงยืนเหลื่อมยังให้เจ้าใสสะอาดอ่านอย่ามีเศร้าดอกเหี่ยวยันนะสุขานั้นขอให้สุขลื่นล้นอย่ามีความเศร้าโศกโลกอย่าเห็นเว้นอย่ามีผีอภานมันอย่าไก่ใจเจ้าให้ซื่นบานแดง นะพลานั้นขอให้มีพลังกาคือไพศาลสร้างใหญ่ปราบหมู่ภัยพยาธิหายจนกาให้ภัยพังแม่นสิเนาอยู่ยังเขตทินเคหาหรือสิเดินทางไกลหลอกเที่ยวไปไกลบ้านสุขสำราญอย่ามีเศร้าอย่าเจ็บขาขันปวดแข้งมีพลังแข็งแรงให้ได้ตุ่มพ่อแม่ได้ดูแลพี่ น้อง โอ้ ยขันลุงป่า นะกูสู่คนนั้นละเด้อจะเหลือ เด้อ เด้อสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต สิทธิกิจจังกิจอันใดควรชอบประกอบก่อสร้างกิจนั้นอย่ารู้ล้างลุได้ดังประสงค์เถิดนา สิทธิกัมมังการใดดังใจพดุงบำรุงจงอย่าช้าการนั้นอย่าเลิกอย่าโรยราอย่าชักช้าให้สิทธิได้โดยพลันเทิน สิทธิการิยะตถาคโต สัพพัญญูเจ้า ตรัสรู้แจ้งจบสยบมารแล้ว ขอให้อุปทวันตรายจงแคล้วคลาดพ้นพูนเกษมแลนา สิทธิเตโชชโยนิจจัง ขอให้ทุกทุกท่าน ที่มาร่วมบุญประเพณีบุญเดือนอ้ายไหว้พระธาตุเมืองอากาศในวันนี้ จงเป็นผู้มีเดชเรืองปรากฏ ผู้ทรยศปองร้ายจงคันไลแพ้พ่ายพ่องพ้นภัยผ่านนั่นเทิน ชโยชัยยะ ขอเดชะพระบารมีพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตราธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรแม้นจะเสด็จสถิตเสถียรในสวรรคาลัยชั้นใดขอพระบารมีจงปกเกล้าอภิบาลรักษา ให้ทุกทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้จงเป็นผู้นิระทุกข์นิระโศกนิระโรคนิราชภัยอย่าได้เจอเจออุบัติเหตุเหตุอันเกิดจากอุบัติภัยอย่าได้เจอเจอวาตภัยภัยอันเกิดจากลมอย่าได้เจอเจออุทกภัยภัยอันเกิดจากน้ำอย่าได้เจอเจออัคคีภัยภัยอันเกิดจากไฟสาธุอย่าได้เจอเจอโจรภัยภัยอันเกิดจากโจรสาธุสาธุอย่าได้เจอเจอทุพพิฆภัยภัยอันเกิดจากข้าวยากหมากแพงชัยโยชัยยาขอเดชะพระบารมี คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ขออำนาจพระไตรรัตน์เป็นฉัตรแก้วที่เพิดแพ้วรำยองสุขผ่องใส อันกำจัดทุกโศกมวลโรคภัยกำจัดให้สิ้นสันอันตรายขอให้ทุกทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ จงมีแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวันนะสุขภละ
โอ้ยคอยแม่นขึ้นคอยลิ้นกับขึ้นทอดเจ้า
คิดสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมแล้ว
จนได้นอนตะแคงให้ตา สร้างตาหลับ
จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ
แก้วลงห้องไปประกอบ
จงพลันสำเร็จทุกประการเถิ
เธอมวนเล็กกระจนสู่
ด สาธ
เธอมวนตะเล่กระจนที่ตรงไปนางเอ้ย
ุ
พี่น้องบ้าน
กับพิธี บายศรี สู่ขวัญข้าว บนคนลานพระธาตุหลวงข้าว ในวันนี้ก็ได้จบ ลงไปด้วยความเรียบร้อยดีงามทุกประการนะครับ กับกับเรียนเชิญทุกท่านได้ อ่า เลาะชมตูบนะครับของแต่ละหมู่บ้านนะครับ